The Sun พระอาทิตย์สีทอง เพิ่มพลังแสงสว่างทางการเงินและการค้า งานชิ้นนี้นะครับ ขณะที่ผมกำลังนั่งดูเม็ดพลอยเนี่ย คิดไปถึงพระอาทิตย์ ก็เลยนั่งดูและพิจารณาโดย เขามีความเหมือนพระอาทิตย์ ก็เลยวางเม็ดพลอยโกลเด้นเม็ดนี้นะครับ เป็นพลอย center แทนดวงอาทิตย์สีทองสว่างสดใสเห็นไหมครับ ตาเขาจะงดงามเล่นไฟเส้นไหมสีลำลำสีทองงดงามมากๆเลยครับ และเปลวของพระอาทิตย์นั้นผมได้ใส่เป็นดอกพิกุลโดยมีเกสรเป็นเพชรเข้าไปนะครับ โดยที่ดอกพิกุลเนี่ยคือความหมายของความเจริญรุ่งเรืองเป็นเปลวลำแสงของพระอาทิตย์สีทองนั่นเองนะครับ ด้วยความหมายของพระอาทิตย์บวกกับความหมายของโกลเด้นไหมทอง Golden Cat Eye เม็ดนี้ ก็ทำให้ได้ใจความว่า พลังได้เป็นการเพิ่มพลังของการค้าและการเงินนั่นเองนะครับ งดงามสุดๆเลยครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ